คำเตือนรายการนี้แบแฮแร่ยุงโย่ใส่ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ อาจจะดูฉุกละหุกนิดนึงเพราะว่างานยุ่งมากคือสลับทำไปมาไปมาจนลืมถ่ายเปิดของคันเบนซ์นะครับ ก็เลยจริงๆเนี่ยชุดเดิมเนี่ยแหละ ตอนนี้มันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยรีวิวกันตรงนี้ก่อนว่าเบนซ์คันนี้เป็นคันโปรโมชั่นในคันที่สี่นะครับ คันที่สี่ของโปรโมชั่นพิเศษที่เราใช้โปรโมทฟิล์มนะครับตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้เนี่ยตอนแรกเลยที่รถเข้ามานั้นเป็นสีไหนนะเดี๋ยวดูกันก่อน
แรปทั่วไทยแรปทุกที่แรปรถยนต์
มีรูปเดียวเนี่ยฮะนี่คือก่อนที่เราจะทำการแปลงโฉมนะฮะส่วนจะแปลงโฉมเป็นสีไหนจะมันยังไงหรือจะดู อลังการแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่คันจริงกันดีกว่า ตอนนี้เสร็จแล้วไปดูกันเลยจ้ะ
ข้ามปีแรปทั้งล้มทั้งยืนแรปให้คุณสนุกแรปให้สะใจเราเขาเจอการแรปเราแรปไปไม่ว่าอะไรเราจะห่อให้หมดของเก่ากลายเป็นใหม่เราจะทำให้สดโย่แรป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  culture แรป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  culture แรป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  culture แรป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  culture แรปมันให้หมดของเก่าแรปเป็นของใหม่แรปอะไรได้ให้มันสดใสแรปมันยันเลือนแรปยันรถลาแรปป้ายข้างทางพี่ก็แรปมาแรปยันป้ายโฆษณาแรปมันทั้งหมดแรปไม่มีลีลาแค่อยากจะให้เราดูอ้าว culture แรปให้เธอได้ฟังอ้าว เคาน์เตอร์แรปยิ่งกว่าแก๊งสเตอร์แรปทั่วไปคุณอยากให้แรปตรงไหนก็นัดไปเราจะแรปให้ดูไม่ว่าเป็นอะไรจับห่อให้หมดให้มันสุดหัวใจจัดไปแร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 ป แรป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  culture แรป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  culture แรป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  culture แรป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  culture แรปตั้งแต่เหนือแรปไปในจดใต้แรปตั้งแต่เช้ายันดึกยันบ่ายแรปทุกๆวันแรปไม่เคยขาดแรปให้หมดแรปทั่วตลาดแรปทั่วไทยแรปทุกที่แรปรถยนต์แรปเฟอร์รารี่แรปแลมโบแลมโบกินี่แรปได้ครับผมแรปทุกที่ไม่ว่า
ครับผมก็ จบกันไปแล้วนะฮะ อี พี นี้อาจจะสั้นนิดนึง เพราะว่าตอนที่ติดตั้งตอนที่ทำกันเนี่ย มันชนกันหลายงานเหลือเกิน นะครับ ก็เลยทีมคือทุกคนทำกันอย่างเขาเรียกว่าเต็ม speed อะนะ แต่ว่าได้คุณภาพที่ดีที่สุด ก็เลยอาจจะตอนติดตั้งน้อยไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็แต่หวังว่าทุกคนคงจะชอบกับความเวอร์วังอลังการ bling bling แบบกับรถเบนซ์นะครับ หุ้มสีทอง metallic เงา ดูแบบโคตรรวยอ่ะ ดูเหมือนอาเซียเศรษฐีดูไบเออแม่งดูเหมือนเศรษฐีดูไบมาก เราก็เลยตอนแรกจะทำทองแล้วพวกโครเมียมจะเก็บเป็นดำดำด้านนะครับ แต่พอทำมาเสร็จมันกลายเป็นว่าล้อเนี่ยมันเป็นสีบรอนซ์สีเทากับ silver เราเลยรู้สึกว่าระหว่างที่มันมี silver กับสีทองมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันดูแพงว่ะ มันดูอลังดู bling bling แบบฮิปฮอปดู bling bling แบบเหมือนเศรษฐีดูไบเหมือนเศรษฐีน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแผนกันว่าโอเคไอ้ที่เราจะถมดำพวกกระจัง ถมดำพวกคิ้วพวกมือเปิดอะไรเงี้ยเราไม่เอาละ ส่วนไหนที่เป็นโครเมียม ส่วนไหนที่เป็นเงินเราจะคงเอาไว้ให้มันเข้ากับล้อ ก็ดูได้อีกอารมณ์หนึ่งนะ ดู grand ดี ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับกับ อี พี นี้ก็ดูค่อนข้างหรูหราทีเดียวก็ใครชอบแนวนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ กดไลค์เพจ กดติดตามเพจ กดติดตามเฟซวิชัยนุชพุ่มกด Instagram นะครับ Dangsticker กดช่อง Dang Stickerman Channel นี้ด้วยแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อนละจ้า
แรปตั้งแต่เหนือแรปไปในจดใต้แรปตั้งแต่เช้ายันดึกยันบ่ายแรปทุกๆวันแรปไม่เคยขาดแรปให้หมดแรปทั่วตลาดแรปทั่วไทยแรปทุกที่แรปรถยนต์แรปเฟอร์รารี่แรปแลมโบแลมโบกินี่แรปได้ครับผมแรปทุกที่ไม่ว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือเป็นรถสิบล้อเอาเป็นรถชาวเขาพี่ก็แรปให้น้องแรปแรปทั้งวันทั้งคืนแรปข้ามปีแรปทั้งล้มทั้งยืนแรปให้คุณสนุกแรปให้สะใจเราเป็นเขาเจอกันแรปเราแรปไปไม่ว่าอะไรเราจะห่อให้หมดของเก่ากลายเป็นใหม่เราจะทำให้สด Yo แรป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  culture แรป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  แรปแรปแรป culture แรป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  culture แรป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  culture แรปมันให้หมดของเก่าแรปเป็นของใหม่แรปอะไรได้ให้มันสดใสแรปมันยันเลือนแรปยันรถลาแรปไปข้าง